ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่อง satangmedia ยิ่งดูยิ่งได้เงิน ปี 64 นี้ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่มาแน่ เช็คเงื่อนไขรอบใหม่ด่วน คนที่มีประกันสังคมมีโอกาสได้บัตรคนจนหรือไม่ มาดูกันครับ หากคุณชอบข่าวการแจกเงินไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ขอแค่คุณเป็นคนไทย คุณอาจจะได้รับเงินจากโครงการใดโครงการหนึ่งของรัฐบาล ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารการแจกเงินกดติดตามช่อง satangmedia และอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งด้วยนะครับ สตังจะส่งข่าวให้คุณก่อนใครผ่านหน้าจอมือถือ ยิ่งกดกระดิ่งก่อน รู้ข่าวก่อน มีโอกาสได้เงินก่อนกับช่อง satangmedia นี้นะครับ ล่าสุดนี้มีแฟนรายการช่อง satangmedia นะครับได้ถามมาบอกว่าคุณสตังคะมีประกันสังคมลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ติดตามตลอดเลย ขอบคุณนะครับ สตังก็ได้รับคำถามจากคุณผู้ชมนะครับ คิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะสงสัย คนที่ไม่มีบัตรคนจนหลายคนยังไม่เคยได้ทำและไม่รู้มาก่อนนะครับ สตังก็เลยจะบอกให้สำหรับเงื่อนไขใหม่นี้นะครับ ก็ยังคงอิงจากเงื่อนไขปีที่แล้วอยู่บ้างนะครับ อย่างเช่น ต้องเป็นคนไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป รายได้มีไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะครับ นอกจากนี้ไม่มีทรัพย์สินทางการเงินเกิน 100,000 บาท ไม่ว่าจะเป็นเงินฝากในธนาคารสลากออมสินสลากธกส.พันธบัตรรัฐบาลและตราสารหนี้ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าเกิน 100,000 จะไม่ได้รับอนุมัติในการทำบัตรคนจน และสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็รอนะครับว่ารัฐบาลจะพิจารณาอย่างไรกับตัวเงื่อนไขตัวนี้ รายได้ต่อครัวเรือนอาจจะเป็นตัวประกอบในการพิจารณา ถ้าหากว่ารายได้ในครัวเรือนมีเยอะเกินไปมาหารกันแล้วอาจจะไม่ผ่าน ซึ่งตรงนี้ต้องรอรัฐบาลประกาศอีกทีว่ารายได้ครัวเรือนตรงนี้เนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ด้วยไหม หรือครัวเรือนคือตามรายชื่อทะเบียนบ้านตอนนี้รัฐบาลยังไม่ประกาศต้องรอนะครับ และถ้ามีรถยนต์นะครับมากกว่า 2-3 คันจะนำมาถูกพิจารณาด้วยว่าอาจจะไม่ได้ถ้าเยอะเกินไป รวมถึงใครที่มีบัตรเครดิตนะครับก็ไม่สามารถที่จะได้บัตรคนจนได้ เพราะคนที่มีบัตรเครดิตนั้นจะต้องมีเงินเดือนเกิน 15,000 บาทต่อเดือน พอรวม 1 ปีก็เกิน 100,000 บาทก็เลยทำไม่ได้ ทีนี้นะครับในส่วนของคนที่มีประกันสังคมเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีมาตรา 33 39 40 นะครับถ้าคุณมีเงื่อนไขตามนี้ที่เขาอนุญาต คุณก็มีสิทธิ์ได้ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ปี 64 นี้นะครับ ส่วนคำถามยอดฮิตนะครับ ถามกันมาเหลือเกินว่าตกลงแล้วลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่เกิดขึ้นเมื่อไหร่ เปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่ ตอนนี้ยังไม่มีการประกาศจากรัฐบาลนะครับ แต่เท่าที่ดูมาเนี่ยน่าจะมีโอกาสรอให้โครงการคนละครึ่งเฟส2เนี่ยดำเนินการจบก่อน แล้วค่อยจะมีบัตรคนจนต่อ เพราะสตังค์คิดว่าคนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ลงทะเบียนบัตรคนจนด้วย ถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้าเรารัน2โครงการไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดสิทธิ์ซ้ำซ้อนกันเนาะ และที่สำคัญคืออาจจะเกิดขึ้นสักช่วงประมาณมีนาเมษาหรือถ้าไวสุดกุมภาไม่น่าจะเกินนี้ ถ้าจะเกินนี้ก็ต่อเมื่อมีโควิด -19 กลับมาระบาดมากกว่าวันนี้ แล้วเกิดการล็อกดาวน์ ถ้าหากว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง การลงทะเบียนบัตรคนจนอาจจะเลื่อนออกไปอีก ดังนั้นคำถามที่ถามว่าลงทะเบียนบัตรคนจนวันไหนตอบไม่ได้ แต่คาดการได้ในช่วงเวลาเดือนประมาณกุมภามีนาเมษาประมาณนี้นะครับ ถ้าโควิดไม่ระบาดนะ คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีคำถามเกี่ยวกับบัตรคนจนนะครับ คุณผู้ชมสามารถถามมาใต้ล่างได้ สตังจะช่วยคุณผู้ชมเตรียมพร้อมที่จะลงทะเบียนบัตรคนจน และหวังว่าทุกคนคงจะได้รับสิทธิ์พร้อมๆกันในปี 64 นี้นะครับ ฝากคำถามไว้ ถ้าคำถามไหนสตังหาข่าวที่รัฐบาลประกาศได้แล้ว จะมาตอบในคลิปทันที เพราะฉะนั้นอย่าพลาดข่าวสารด้วยการกดติดตามช่อง satangmedia และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่งก่อน รู้ข่าวก่อน มีโอกาสได้เงินก่อน กับรายการสาระแชร์ประชารัฐคลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแลเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ